กาก้าวไกลให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม การเมืองดี ปากท้องดี มีอนาคตฝากพรรคก้าวไกลไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในการเลือกตั้งครั้งนี้ ออกกันมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเยอะๆ ให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม เลือกพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยครับ ขอบคุณมากครับ
ใครที่ติดตามนะครับ การเปิดตัวนโยบายของพรรคก้าวไกลในที่ประชุมใหญ่เมื่อวานนะครับ ก็จะเห็นว่าเรามีการเปิดตัวชุดนโยบายที่จะทำให้ประเทศไทยนั้นไม่เหมือนเดิม ที่จะทำให้ประเทศไทยนั้นดีกว่าเดิม ดีกว่าเดิมยังไงครับ เราประกาศไว้ครับว่าจะดีกว่าเดิมใน3มิติ นั่นก็คือว่าการเมืองดี ปากท้องดี มีอนาคต วันนี้นะครับเราอยู่กับผู้สมัครสสกทมทุกเขตนะครับ ที่จะมาช่วยแนะนำนะครับ แล้วก็ขายนโยบายในแต่ละส่วน ทั้งส่วนของการเมืองดี ส่วนของปากท้องดี ส่วนของมีอนาคตครับว่ามีนโยบายอย่างไรบ้าง
เล่เข้ามาเล่เข้ามาครับพ่อแม่พี่น้องชาวจตุจักรที่เคารพรักทุกท่านนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงของพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ครับหัวหน้าพรรคก้าวไกล วันนี้เรามาเยี่ยมเยียนพ่อแม่พี่น้องที่จตุจักรด้วยกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านขอบคุณที่โบกไม้โบกมือให้พวกเราครับ ขอบคุณมากเลย Sorry for this inconvenience. Where election is coming soon, so sorry for the voice. Sorry, welcome to Thailand. Sorry for the voice. ปากท้องดีขึ้นแน่นอน เสรีโซลาร์เซลล์อีกหน่อย ค้าขายอยู่ในจตุจักรนี้หลังคาสามารถเอาโซลาร์เซลล์ไปติด ไม่ต้องจ่ายค่าไฟแพงๆ สามารถขายค่าไฟกลับคืนให้รัฐบาลได้ด้วยครับ การเมืองดี ปากท้องดี มีอนาคตต่อได้ด้วย เพราะว่าอุตสาหกรรมพวกนี้นี่สามารถสร้างงานสร้างอาชีพ เรามาสร้างงานซ่อมประเทศกันไปด้วยกันครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าสู่ตลาดจตุจักรกันนะครับ แนะนำว่าที่ผู้สมัคร แนะนำนโยบายของท่าน ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มงบจังหวัดจัดการตนเอง สิทธิลาคลอด180 วันพ่อแม่แบ่งกันได้ ยกเลิกเกณฑ์ทหารไม่ต้องให้ใครไม่มีใครต้องเป็นทหารถ้าไม่ต้องการจะเป็นอุดหนุนครอบครัวละ 1,200 บาท เด็กโตเรียนฟรีจริง เบี้ยผู้สูงอายุ 3,000 บาท กาก้าวไกล ให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม การเมืองดี ปากท้องดี มีอนาคตฝากพรรคก้าวไกลไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในการเลือกตั้งครั้งนี้ ออกกันมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเยอะๆ ให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม เลือกพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยครับ ขอบคุณมากครับ ผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแคนดิเดตนายกคนต่อไปครับ มาเยี่ยมพ่อแม่พี่น้องที่นี่นะครับ มาช่วยกันดูแล ขอให้จตุจักรของเราเป็นพื้นที่ค้าขายระดับโลกนะครับ พรรคก้าวไกลมาเยี่ยมทุกคนที่จตุจักรนะครับ ต้องขออภัยที่ใช้เสียง พยายามอย่าให้เกะกะการค้าขายนะ ขอบคุณมากเลยครับ เล่เข้ามาเล่เข้ามา วันนี้มีประชาธิปไตยมาขายครับ จากพรรคก้าวไกลนะครับ I apologize for the inconvenience. I apologize for the inconvenience. Election is coming. Sorry about that. สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนโครงการ 25 ตลาดนัดจตุจักรทุกท่านนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงของพิธา พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล Welcome to Thailand. Apologize for the inconvenience. Election is coming. Sorry about this. สวัสดีทุกพ่อแม่พี่น้องนะครับ อย่างที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงของพิธา พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับ มาเยี่ยมพี่น้องที่ชาวจตุจักรนะครับ จีนภาษาจีนก็มี นี่เอาเดี๋ยว ตอนนี้ทีมงานของผมว่าที่ผู้สมัครสสหลาย ๆ คนกำลังกระจาย ไปแจกใบปลิว ไปแจกนโยบายของพรรคก้าวไกลที่จะทำให้การเมืองดี ปากท้องดี มีอนาคตให้กับพรรคก้าวไกลขอบคุณนะครับพี่ครับ